Idol นะคะ ก็เกิดพัฒนาความสามารถจากคอร์สที่เรียนด้วย แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้พวกคุณได้นะคะ มาค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ดีมากๆบอกเลยนะคะ จากที่อบรมไปก็ได้เอามาพัฒนาตัวเองแบบดีเยี่ยมเลยค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ และยินดีต้อนรับนะคะ น้องๆเข้าสู่โครงการ เอส ซี Idol โครงการที่สองนะคะ แล้วก็สำหรับพี่อ้อนะคะ ก็เป็น เอส ซี Idol ในโครงการแรกนะคะ ที่นี่เปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากไว้นะคะสำหรับโครงการ ที่สองของเรานะคะ
ก็อยากให้แบบใครหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองมียอดขายที่ดีอยู่แล้ว แต่อยากจะอยากสร้างตัวตนเพิ่ม ก็อยากให้ ลองเข้ามาดู
คือแปมเองก็เป็นคนที่พูดน้อย จากที่เราได้มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราได้กล้าพูดมากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ
อยากจะบอกว่า โครงการนี้ได้มิตรภาพที่ดี ได้เพื่อนที่รักรักกันแบบรักจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนมาสมัครร่วมโครงการนี้กันเยอะๆ เราก็จะได้สิ่งดีๆ จากที่นี่ไปเยอะมากเลยนะคะ
เออเรก็จะบอกว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าตั้งแต่ได้อบรมอะไรต่างๆ จะบอกว่ามันมีข้อดีหลายอย่างมากเลย มันได้ทั้งการปรับบุคลิกภาพ ก็ยังจะมีแบบการ support อื่นๆอีกมากเลย ก็คือมารับรองว่าคุ้มทุกอย่างทั้งกับตัวเองแล้วก็กับองค์กรแล้วก็กับยอดขายตัวเองด้วยค่ะ
ซีซั่นสองเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองเปิดใจดูลองเป็นตัวแทนหมู่บ้านหรือว่ามากันเป็นหมู่คณะจะได้สนุกสนุกในซีซั่นสองของดีจริงมันเลยมีซีซั่นสองครับอยากรู้ว่าดียังไงลองเข้ามาดูนะครับ